ครับสวัสดีครับ วันนี้ ได้ฟางสดมาให้ครับฟางสดเพิ่งเกี่ยว เมื่อคืนนะครับตอนเช้าเอามาให้นะฮะ เขาจะกินกันหรือเปล่านะครับในรอบ6 เดือนนะครับ เขาจะได้กินฟางสดครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เขาจะกินกันไหมนะฮะ จะติดคอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ กินฟางใหม่กัน ฟางใหม่ลูกฟางใหม่ ฟางใหม่ไปไปไป ไปลูกไป ไปไปไปก่อน ไปก่อนไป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 ลูกไปไปรอไปไปไปเดี๋ยวพ่อให้ ไปกินฟางใหม่กันฟางสดลูกฟางสดฟางสด หอมไหม หอมไหมฟางสดลูกฟางสด นี่ครับฟางสดครับดูที่เขาได้กิน ไม่มีตัวไหน ไม่มีตัวไหนนั่นเลย ตัวไหนกินก่อนเอา กินไหมฟางสดนะ มีแต่ดมๆครับถ้าเป็นหญ้าเนี่ยกินแบบ ดึงพรวดพลาดตกรถหมดแล้วนะเนี่ย ฟางสดเอาลองสิ ลองกินดูก่อน กินดูก่อนลูกกินดูก่อน ไม่มีตัวไหนแตะเลย ไม่มีตัวไหนแตะเลยฟางสดนะลูกฟางสด ฟางสด เอา เจ้านายลองไป2 เส้น เจ้าเรนไปเส้นหนึ่ง อ้าปากเลยตัวเอง เอา กินที่ลูกมันกินได้นะ ทำไมไม่กินกันน่ะ เอา อาการ เอากินลูกกิน ฟางสด ฟางเพิ่งเกี่ยวนะเนี่ยมันมีกลิ่นน้ำมันไหมตัวเอง ลองดมดู ฮะ มีเหรอ ทำไมไม่กินอ่ะ ลองเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนมันจะกินเนาะ ดูสิว่าตัวไหนมันกินเอา ลองสิกินสิลูก ไหน ทำไมไม่ลองกิน กิน เอากินลูกกินเอากิน บองกินลูกบอง ไม่กินครับ ไม่มีตัวไหนแตะฟางเลย ฟางสดนะครับเนี่ยฟางสดเพิ่งเมื่อวาน เขาเกี่ยวเมื่อวานเย็น ดมแล้วก็เมิน ดมแล้วก็เมิน ดมแล้วเมิน เอาตัวไหนกินสักคำเอา มีตัวไหนกินสักคำไหม ดูดิ เอา ทำไมไม่กินอะลูก หืม โอ้ยวันนี้แย่เลย อันนี้แย่เลย เฟียวเลย ฟางสดวันนี้เฟียวเลยดูเมิน เมินครับเมิน โอ้โหเมินบองก็เมิน อ้าว ทำไมไม่กินนะลูกอ้าว สรุปแล้ว ยังไม่กินครับตอนนี้ยังไม่กิน เดี๋ยวลองเอาให้อีกลองเอาไปให้ก่อนลองเอาลงให้ก่อน กินครับแม่หลักกิน กินแม่หลักกินอยู่ ตัวน้อยๆตัวรุ่นๆไม่กิน ยังไม่กินครับยังไม่กิน เอาลองไปให้แม่หลักดู ให้แม่หลักก่อน ลองไปให้แม่หลักก่อน ถอยลูกถอยไปก่อนถอยไปก่อนไปเดินเข้าไป ไปไปลูกไป กินไหม กินครับแม่พากินจะกิน ต้องให้แม่กินก่อนถึงจะกิน ถ้าเขาได้กินแปลกๆจะไม่กินนะครับ เพราะฟางมันใหม่อยู่มันจะได้กลิ่นหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิครับ แม่พากินนะให้แม่พากินนะลูกให้แม่พากินนะ เริ่มกินกันบ้างละเริ่มกินกันบ้างแล้วนะครับ เริ่มกินบ้างแล้วไปดูแม่หลักเขาจะกินไหม ไปเดี๋ยว เอาเข้าไป ติดเชือกติดขา เชือกติดลูกเชือกติด กินอยู่นะครับแม่หลักถ้าแม่เก่าๆเขาจะรู้นะครับ แต่ถ้าลูกใหม่ๆนี่จะไม่กินนะครับต้องรอให้แม่กินก่อน หรือว่ารอให้ตัวใหญ่ เขามีประสบการณ์กว่านะครับเขาจะพากินนะครับ ดูก่อน ให้แม่หลัก เดี๋ยวให้ได้จังหวะก่อนก็ค่อยโยนมาเดินเข้ามา อ้าวเลยไม่ต้องไป กินครับกินครับ แม่หลักเขามีประสบการณ์กว่าครับเขาจะกินนะครับเพราะว่า เขามีอายุเยอะแล้วเขาจะรู้ว่าฟางใหม่ฟางเก่าฟางสด หญ้ากินได้กินไม่ได้นะครับ แม่เขาจะเป็นผู้นำก่อนนะครับแล้วก็ตัวเล็กๆลูกที่ออกมาใหม่ๆถึงจะกินตามนะครับ เอามา กินที่ลูก แม่กินแล้วนั่นน่ะ กินได้ลูกกินได้ กินได้ลูกกินได้ ไม่ใช่กินไม่ได้ นั่น ดมกับแม่ครับ ดมจากปากแม่ ถามแม่ว่ากินได้ไหม แม่หนูกินได้ไหม กินได้ลูกกินได้ กินเลย กินลูกกิน ยังไม่ชินครับ ยังได้กลิ่นหอมมะลิอยู่ครับ เพราะว่าฟางข้าวมะลินะครับ ไปเลย เดี๋ยวหนูก็ต้องกินนะลูก แม่กินให้ดูแล้วเนี่ย ยังยืนเหม่อกันอยู่ครับ ลังเลครับว่ากินได้หรือเปล่า ยังลังเลครับกินได้หรือเปล่า ในรอบ6 เดือนนะครับ เอามาให้นี่ฟางสดนะครับ ฟางสด ต้องรอให้แม่เขากินให้ดูก่อนนะครับ เขาถึงจะกิน ทำไมไม่กินนะลูก หืม ถ้าเป็นหญ้าเนี่ยลุมกันแล้วเนี่ย ทำไมไม่กิน เดี๋ยวแม่เขาก็กินนะลูก เอาอีกแล้ว อย่าเข้าใกล้พ่อ เดี๋ยว จะเอาหญ้า จะให้เราไปเอาหญ้าให้ตัวเอง ตามพ่อต้อยๆ เคยเอาหญ้ามาให้ เอาฟางมาให้ ฮะ มากินลูกกิน มันกินได้ กินได้ลูกกินได้ ก็ฟางนั่นแหละลูก ฟางมันเป็นฟางสด มันมีกลิ่นหอมมะลิไง กินได้ลูกกินได้ มันจะแปลกนะครับ เพราะว่าเขาเคยกินหญ้ามา6 เดือนครับ นู่นเลย ท้ายเลย ใส่ไว้ ใส่ไว้ เดี๋ยวเขาก็กินเขาเองแหละ พอมีเวลาไปหาหญ้าให้นะ เอา กินฟางสดนะลูก ดมดม แล้วก็ถอย เอาทางนี้ล่ะ ทางนี้ก็ดมดม กินทีละเส้นสองเส้น เพราะว่า6 เดือนครับ กว่าเขาจะมาเจอฟางใหม่ มันก็เลยแปลกๆ กลิ่นหอมมะลิมันแรงครับ กลิ่นมันแรง ถ้าเป็นวัวคงไม่กินแน่เลยนะครับ เดี๋ยวก็กินครับ เดี๋ยวกินทีละหน่อย ทีละหน่อย เดี๋ยวเขาก็ได้กินคุ้นชิน แล้วก็เห็นแม่เก่าอะครับ เขากินนะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะกินตามนะครับ ครับ อัปเดตแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ